หนึ่งเจ็ดสามก็เก้าหนึ่งครับ
ครับ
อันหยังนะ
หนึ่งเจ็ดสามก็เก้าหนึ่งครับ
หนึ่งเจ็ด
ให้วิ่งหนึ่งนะครับแต่แรกหนึ่ง ซื้อเด็กในกระดาษซื้อสายเด็กปูนอนนะครับ อย่าไปหวังกับผมหลาย ถ้าผม ผมบอกถึงผมก็รวยแล้วล่ะครับ
โอ้
ผมไม่ได้มาเป็นด้ามด้วยแบบนี้หรอกครับ
บ่ได้เป็นยาม
<laughs>
โอ้เป็นยามอยู่สิ พี่บ้ามีคนจ้างเป็นยามอยู่
เล่นพันเล่นการพนันบ่เหลือหยังเล่นไฟใหม่ยังเหลือบ้านเหลือทีด้วยครับเด้อ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กลางท่านสาน้ำนาหาย ปลาขอนดินตายควายบักตู้เชิงยืนเสียงแหง
ฮะ
นกแก่นแว่นห้องต้องนากลางพองสงข่าวฝนแรงเม็ดเลขที่เรานะครับ
กาลเกตมา
กาลเกต
วันน้องวิวา แก้วตาดอกฟ้าส่งข่าว
โอ้ยมันมืดว่ะ
บอกให้รู้เรื่องหนาว
มันมืดมันมืด
มันสิติดลิขสิทธิ์
มานั่งพี่ดีดี
ติดบอลิขสิทธิ์อ่ะ
ตา
เสียงคือเป๊ะเลยนี่
มาจังไหนมาจังไหน
มัน
เสียงเป๊ะขนาดนี้
มาจังไหนมาจังไหน
มันมืดว่ะ
ทางนี้
โอ้นี่เอาเอานี่ละเอานี่ละ
มาจังไหนมาจังไหนถามข่าวถามข่าวหายหน้าหายตาไปโดน
เฮ็ดหนัง
เศร้าร้องก่อนเพลงน่ะ
ยามไล่ต่อขึ้นเบอร์โทรอาย
เห็นไหม
ว่างบ่รับสายเว้าน้ำอายได้บ่จักขา
โอ้ยให้ร้องให้สบายใจซะกันเนาะ
ใสๆลบเรื่องหลายๆให้ใจลืมเหงา สะดวกคุยในบ่น้องเจ้า หรือมีเงาไปกอดหัวใจ เพลงนี้ผมมอบให้สีทายาทใส่ครับนะครับผู้มินนะครับ
เอาเอาละบาดนี้เอาเอา
สวดแน่สวดแน่
ได้ได้ร้องเพลงพอดีใจคันบ่ได้ร้องเพลงบ่ได้เด้
นั่งพุ่นนะครับพุ่นนะครับ
เอ้ยอยากนั่ง
นั่งเปียติ
นั่งเปตัวค่อยเท่
เอาเปียเนาะ
เออมันค่อยลูกทุ่ง
หยัง
สินั่งนั่งเฮ็ดหยังนั่งบอกเลขอีกติ
นั่งบอกหวยสิครับ
เต้โอ้
มาเฮ็ดหยัง
ว่ามัน
เดี๋ยวนะ
ออกหยัง
หวยติงวดนี้
งวดมันนึงมันออกแปดหกหาให้ยังนี่
ฮะ
แปดหกหากับสามหกให้ยังเนี่ยครับ
เต้โอ้
โอ้ยถือว่าล่ะ
จำได้อยู่ตัวนี้
ได้อยู่
จำได้อยู่
โอ้งวดนี้เอา
ใส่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 เบิ่งท้องนั่น
นี่ครับ
ใส่เบิ่งท้องก่อน
แน่นอนเด้
ก็ว่าไปชุบไหมในท้องเหรอ
เดี๋ยวโอ้มันขาวท้องคำดิ <laughs> กลายเป็นท้องคำขาวแล้วบัดนี้
ทองคำขาวแล้ว
งวดงวดนี้บอกให้ถูกเด้อ
จ้า
บอกบ่ถูกบ่ได้ท้องเส้นใหม่เด้
จ้า
คันบอกถูกเดี๋ยวสิซื้อเส้นใหม่ให้
จ้า
ผู้ใหญ่ใจปั๊ม
เอาไงกว่าเก่า
เอฟซีกาลเกต
งานงานจะบอกว่าถึกมันสีขาวกว่านี้ รอบหน้า
เอฟซีกาลเกตตัวนี้
บอกว่าถือกระดงหันคอมันคือเก่าล่ะ อย่าหัวเราะ
ฟันบ่ล่ะงวดนี้
ฝันดูครับ ฝัน
ฝันอยู่ดิเอางวดงวดนี้ฝัน
ฝัน
ฝันว่า
ฝันว่าพอตายก็มาเกิดใหม่
เอ้าพ่อพ่ออีดีนี่
พ่ออีหลีนี่อ่ะ
ตายไปแล้ว
ตายไปแล้วบ่เป็นพ่อหลวงได้พ่อผมอีหลีเด้
เตี้ยโอ้ตายแล้ว
ตายแล้วตายอยู่เจ็ดสิบสาม
อืมมาเกิดใหม่บัดเนี่ย
มาเกิดใหม่ก็ได้เอิ้นว่าหนึ่งเจ็ดสามบอกหนึ่งเจ็ดสามให้วิ่งหนึ่ง
เอา
ตามครบอายุ ไขของแกเก้าสิบเอ็ดปีนะครับร่วมปีกันนี่ตามกันตายเนี่ย
โอ้
นั่งซื่อๆ
นั่งซื่อๆอย่าอย่าอย่าโยนกัน
อย่าโยก
ได้จ้ะ
ท่านผู้ชมเพิ่นสิหลายตา
ได้
เออ
ตัวไหนเกาะ
นั่งซื่อๆ
หนึ่งเจ็ดสามกับเก้าหนึ่งครับให้วิ่งหนึ่งนะครับ
เขียนบ่นี่
เขียนบ่
เอาแต่แต่นะดันตะกี้เขียนมาเขียนเนี่ย
เขียนเขียนตัวเดี๋ยวพี่น้องสิจำบ่ได้เนาะอย่าอย่าประมาทเด้อเลขบ้าๆนี่เข้ามาสามงวดติดเด้
<laughs> ให้วิ่งหนึ่งนะครับเดินหนึ่งเจ็ดสามกับเก้าหนึ่งนะครับ
เออ เจ้ โอ้
ข้างล่าง
หากระ หากระดาษก่อนเด้อเดี๋ยวคุยกับเพิ่นไปก่อน
ล่างลอตเตอรี่เด้
เอฟ ซี ก็ถามหาอยู่หลายคนเด้
ได้
อืม
เมื่อไหร่
ห้องเพลงไหมเล่นๆกันเนาะครับ
อ่าเมื่อไหร่อ่าอ่าลองเพลงดีกว่าลอกกระดาษคิดเพลงหยังเนาะ
ฟังเพลงรุ่นใหม่ได้บ่
เพลงรุ่นใหม่ดีครับ
รุ่นใหม่ๆแน่จักหน่อยมาใหม่เลย
หยุดได้ไหมวันไหนก็ไม่ต้องมา
ปะ
หาอย่าเอาสายตาอย่างนั้นมามองให้หวั่นไหว
อืม
เกมเรื่องสักว่าซื้อสักมาลองไหมเด้อครับนี่เด้อครับเอาเอาแซมบิ๊กมาลองไหม
มีเพลงเจ้าของบ่
มีนี่ครับเพลงโอ้รัดครับ
อ้าว โอ้เส
เห็นว่าว่าซื้อผีเพลงผีอ่ะ
ว่าว่าถึง
เพลงผีเป๊ะขาดเลย
เออ
เอาสีหอยฟังนะครับหยุดได้ไหมวันไหนก็ไม่ต้องมาหาอย่าเอาสายตาอย่างนั้นมามองให้หวั่นไหวเธอก็รู้ว่าฉันมันใจไม่แข็งเท่าไรหัวใจมันอ่อนให้เธอทุกที
อื้อหือ
ก็ยอมรับเธอทิ้งกันไปสักกี่ครั้งในใจก็ยังยังรักยังแค่เธออยู่ดีแต่พอแล้ววันนี้เราควรจบสิ้นกันทีขอแรงเธออย่าเข้ามารบกวนไม่ต้องมาเจอได้ไหมเพราะฉันมันคนใจอ่อนห้ามใจแล้วฉันห้ามจนอ่อนใจเหน็ดเหนื่อยกับความสับสนเพราะรู้ว่าต้องทนไม่ได้บอกได้ไหมฉันขอเธอได้ไหมอย่าพบกันจบไปนะวันนี้ฉันคงต้องใจร้ายต้องทำแข็งใจ
เอา
ขอร้องให้เธอไปจากฉัน
เอาละเอาละ
พอนะครับเด้อ
อืม
ห้องเสียงไอ้บิ๊กแน่เสียงไอ้เกมแน่เด้อครับเด้อ
แน่นอนว่ะ
กำลังม่วนอยู่ดิ
พอละบ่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 
กำลังม่วนอยู่
ลองลองเพลง
เนาะ
พี่น้อง
บ่มีตอนบ่มีสิ้นนี่จำได้เสยว่ะ
เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นนี่กัน มีสโลแกนเพิ่นโดยตรงเลย
พี่น้องสิถามเบิ่งตัวเลขเอาสรุปว่า
อ่าอ่าสรุปสรุปตัวเลข
สามตัวอิหยังงวดนี้
หนึ่งเจ็ดสามครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนก่อน
อ่ะ
อ้าวย้ำตัวเลข
สรุปตัวเลขสรุปตัวเลข
หนึ่งเจ็ดสามกับเก้าหนึ่ง
หนึ่งเจ็ด
โอ้
เอาเลขบ้าๆเขียน
หนึ่งเจ็ด
สาม
หนึ่งเจ็ดสามงวดที่แล้วออกหกสาม
กับ เก้า
เก้าหนึ่งครับ
หนึ่ง
เพิ่นว่าฟันเอ็นทีพอเพิ่นบอก
เลข เก้าหนึ่งมาจากไหนเลขเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งกับว่ารวมอายุ
อายุพอ
อายุไขตามมายังมาตายหนึ่งเก้าสิบเอ็ดปีรวมกัน
อืม
อือฮึ
ตายตอนเก้าสิบเอ็ด
ตายตอนเจ็ดสิบสามรวมอายุไขกัน เก้าสิบเอ็ดปีท่านนับรวมกันมา
อ๋อ นับรวมกันมา
อืมตายไปได้หลายปีแล้ว
โอ
หลายปีแล้วรวมกัน้มาเก้าสิบเอ็ดเก้าหนึ่งเกิดมันโศกมันมันอ่ะซื้อรถด้วยครับ
ก็เลย
เลข
อย่าไปวางหลายเด้อกับผมอ่ะ
ก็เลย
อืม
บอสถือกระด้าผมอีกเด้
เอาเขาบ่ด่าดอกอันเลขบ้าๆเนาะผู้
อืม
เลขบ้าๆจากการกีดเนาะ
ใด เอาผู้ใด
จ้า
จังใด
บ่เชื่อก็แล้วแต่เพิ่นแล้ว
จ้า
เออ
เออ
โปรดใช้วิ
ผู้ใดว่า
ฮะใส่หยัง
จารณญาณในการรับชม
อืม
ปวดขี่จักรยาน
วิจารณญาณในการรับชม
เออ
อืม
ซื้อเลขได้
ซื้อเลขได้กระดาษซื้อสารในปูนอนนะครับ
อืม
อย่างนะ
ซื้อเลขในกระดาษซื้อสารในปูนอน
อื
อืม
ม
จะไปวางหลาย
อืม
อืม
แต่ว่าหามันถือออกมาได้เพิ่นพี่น้องสิบ่เสียดายบ่
เอาโชว์
เอา
นำมาโทษนะครับ
เอาเอาโชว์เขียนล่ะ
โชว์ด้วยครับ
หนึ่งหนึ่งวันที่หยังหนึ่งกันยามันบ่เนี่ย
เอาเอา ถือดีๆ
หนึ่งกันยาครับหนึ่งกันยา
ตรวจสอบยัง ตรวจสอบกระดาษแล้วบ่
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
หกสิบแปด
เออหกสิบแปด
อ่าเลขบ้าๆกาลเกตมาบอกอีกแล้ว
จ้าครับ
เลขบ้าๆจากผู้บ่าวกาลเกต
เอาลงต่ำหน่อยหนึงเอออย่าต่ำแฮงโพด
จ้าเอา เอา
เออ
เออน่ะ
อย่าให้บังหน้าโอ
อาญาเตือน
ผีบ้า
เค
อาญา
บอกเลข
อืม
นี่ละ
อ่ะนี่ละ
ไปว่าเพิ่นบ้าเพิ่นบ่ได้บ้าเด้
อย่าลืมเด้อว่าเพิ่น เพิ่นมีเส้นอยู่เด้
เห็นจังซี่นะเพิ่นถูกหลายงวดแล้วเด้
อ่า
เพิ่นมีเส้นมีองค์เด้นี่
พี่น้อง เพิ่นถูกมา
บอกให้ถือเด้องวดนี้เด้อ
จ้าจ้า
ที่ได้ท้องเส้นไหม
ครับผมครับ
เพราะว่าเส้นนี้มันขาวแล้ว
ครับ
ถ้าเอาเส้นเหลืองๆคือเก่าบัดนี้
ครับ
เนาะ
ครับผม
โอ้ย
ซื้อเลขได้หยังก็
กาลเกตคนหล่อ
ซื้อเลขในกระดาษซื้อสารในปูนอนนะครับอย่าไปหวังกับผมหลายถ้าผมผมบอกถึงผมก็รวยแล้วล่ะครับ
โอ้
ผมไม่ได้มาเป็นด้ามด้วยแบบนี้หรอกครับ
บ่ได้เป็นยาม
<laughs>
โอ้เป็นยามอยู่สิ
อันนี้ก็อัน
พี่บ้ามีคนจ้างเป็นยามอยู่
เล่นพันเล่นการพนันบ่เหลืออย่างเล่นไฟใหม่ยังเหลือบ้านเหลือทีด้วยครับเด้อ
อืม
อ่ะโอเคพอแล้ว
ขอบคุณขอบคุณ
ครับกลับลาครับ
ครับไป
โอ้กราบลา
บิ๊กเกมกลับลาครับเบิ้มปราบกลับลาครับมนแค้นกลับลาครับ
เอา ไปทั่วทีบทั่วแดนแล้วเอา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 มันสิติดลิขสิทธิ์เพิ่น
ครับเดี๋ยววะ
ค่ายไหนเนาะนี่เศร้าเพี้ยนออดิโอ
เอาโอเคครับพี่น้องเอา
อ่ะ
ว่าไปตามภาษาเพิ่นนั่นละบ่แน่แล้วเลขเพิ่นอาจจะถือก็ได้เนาะเพราะว่า
อ่ะ ทิ้งท้ายย้ำตัวเลขให้เอฟ ซี อีกนะ
ลางเที่ย
หนึ่งเจ็ดสามก็เก้าหนึ่งครับ
ครับ
อันหยังนะ
หนึ่งเจ็ดสามก็เก้าหนึ่งครับ
หนึ่งเจ็ดสาม
ให้วิ่งหนึ่งนะครับให้แล่นหนึ่งให้วิ่งหนึ่ง
แลนแลนจังไหน
เรียน
แล่นหนึ่งแล่นหนึ่ง
แลนนี่แลนจังไหน
ก็แล้วแต่ให้วิ่งหนึ่ง
อืม
เออเอา
หนึ่งใดก็ได้
เอาเอาละจะพาเพิ่นบอกไปทั่วเอาละ
อ่ะขอบคุณการะเกดครับผม
เอาโอเคครับ
กราบลาครับ
ถึงแค่วะ
มันแต่ว่ามันใจจะคนหรอกครับถือผมก็ซื้อผมเอาแต่ผมเดี๋ยวผมมาบอกใครเนาะ
เอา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 โอเคครับ
<laughs>
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น